มาสัมพุทธัสสะ เอ วัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเนอนาถเปติกังสังฆารังเมตังตระภูมิ ภิกขุอามันเตสิภิกขโว
ที่ธรรมอุทยานครับ
ติภะทันเต ติเม ภิกขุภะคะวะโต ปาจาสุตุงภะคะวะ เอตัตโม จะเมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติญาณ สิวิตายะภาวิตายะภะหุลิกตายะยา นิกตายะวัตถุกตายะอนุปิตายะภวิเตตายะสุสมา ราทายะเอกาทัสสานิสังสา ปา ติ กา
เดี๋ยวผมไปเอาเขาแวะแป๊บนึงนะ ได้ครับ
เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภูจตินาปาปะกังสุปิตังปัสสติมโน สานังปิโย โห ติอมนุสานังปิโย โห ติเทวตา รักขันตินาส กิวาวิสัมมาสัมมา คัมติตุวตังเจตังสมาธิยติมุภวันโนวิปัสสิสติอสัมมุลโห กา ลังกโร ติโอ นะเร ตังปฏิเวชันโต ธรรมโลโกปะโก เมตตายพิกขเวเจโตวิมุตติยา สิวิตายภาวิตายภหุริกตายยานิกตายวัตถุกตายอนุติตายปริจิตายสุสมาราธายเอกาทัสสานิสังสาปติ กังขา
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
สัง เร โอ โส ภ เมตตาเจ
สวัสดีคนดู หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เผยแผ่บารมีหลวงปู่ศิลาร่วมกันนะครับ สามารถกดติดตามช่องได้เลยนะครับ จะมีจะไลฟ์ถ่ายทอดสดนะครับ ทุกพิธีนะครับ ที่หลวงปู่ศิลาเสกนะครับ
สุโข พุท นังอุปโทสุขาสธรรมเทศนาสุขาสังฆสะสมัคคีสมัคคนังตโปสุโคติวา
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อาทิโจนติอาภาปิจันติมาตีนาโคกติโยตปฏิยนิตปฏิพมโนอัต
เพราะว่าทางช่องผมจะม เปิดจองวัตถุมงคลด้วยนะครับ ภายในช่องนะครับฝากกดติดตามจะมีการไลฟ์สดนะครับในพิธีพิธีพุทธภิเษกนะครับแล้วมี
สะภมโหรต พุทโธตปฏิเตชะสาโยตปัสสัมปนาสุขธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาลุเกเทวาธรรมาติวุจเต
การเปิดจองวัตถุมงคลในราคาจองนะครับ ท่านสามารถกดติดตามได้นะครับคนค่อนข้างเยอะครับผม สวัสดีครับขอคนละหนึ่งแชร์ฝากกดติดตามและคนหนึ่งแชร์นะครับ วันนี้สามทุ่มจะมีเปิดจองวันนี้สามทุ่ม
วันตนาสติปทาวัตนามตาปิตา
วันนี้สามทุ่มห้านาทีจะมีเปิดจองเหรียญของหลวงพ่อสุริยันนะครับเป็นหัวใจ
จริคันตา จา ตเวสปฏิกมาสุวรรณภมิกันตวาสุ
สุริยันสมปรารถนานะครับเป็นราคาจองนะครับสามารถกดติดตามได้นะครับ อ่าแล้วก็วันนี้เดี๋ยววันนี้เป็น
นุตตรากมิติกา
มาถ่ายงานไลฟ์สดนะครับเป็นพิธีนะครับเสกรุ่น
ปิสติกมิตวา อาเทสิสุเมเตสพิยถาปลายโตอากาสถาจะภุมาทาเทวนาคามหิติกา
รวยแสนรวยๆนะครับ เป็นพระศิวลีแล้วก็พระกริ่งนะครับ อ่าเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
ปุญญโนอนุโมทันโต
ท่านที่เข้ามาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
ส อากาสถาจะภุ
เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงปู่ศิลาร่วมกันนะครับ
มาทาเทวนาคามหิติกา
ขอให้ ท่านที่กดแชร์นะครับร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะครับ
ปุญญโนอนุโมทันโตจิรังลคันตุปานิโยอากาสถา มาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญโนอนุโมทันโตจิรังลคันตุโนสทาอากาสถา เทวนาคามหิติกา ปุญญโนอนุโมทันโตจิรังลคันตุโสถิงคัจจันตุเทวตา นะโม เม พุทธเตเสสสารัตนาตยภมิกาเตสัพพสิทธิปัสสิเทวานา ยปรเมศวราสิติภมาจะอินทราจะจัตุโลกากัมพีรกตา สามุทาโหโต
ตอนนี้สัญญาณชัดไหมครับ
สังฆา จัสสะ
พิมพ์จังหวัดนะครับ แล้วพิมพ์ว่าชัดไม่ชัดให้หน่อยนะครับ
ปัจจยปัสสิทธิภวตุโน
ตอนนี้ท่านดูในจังหวัดไหนแล้วสัญญาณชัดไหมครับผมช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับ
ชยชยธรณีธรณี
ขออนุญาตทดสอบสัญญาณนะครับ
อุทธิอุทธิ
ท่านอยู่จังหวัดไหนช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าจังหวัดที่ท่านอยู่พิมพ์ว่าชัดหรือว่าไม่ชัดนะครับ
นาคตินาทิ สยสยสโค โต นิสัยนิไลใสเสสุเมโนโลลาสะโคลาสีสยสย เพ โส ภินาเคขนาคีปิสาจโมตกาลิสยสยทุนิมิตาโลกิ ชย ชยสิทธิ สุธาธโมกัสสะชยชย
ท่านใดอยากได้วัตถุมงคลสามารถกดติดตามช่องได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีพิธีเสกเสร็จแล้วจะมีการแจกนะครับผมเดี๋ยวดูว่าผมอาจจะเอาไปแจกในไลฟ์หรือว่ายังไงได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ตุรงโสโกลังโคจงสีหพยากาภิภาชยชย โนโมขยตาสิตา สิตาเสนาริปุณสุติโนรติชยชยสุขสุขชีวิชยชย
การ ไลฟ์สดนะครับในพิธีเสกทุกๆครั้งนะครับแล้วก็จะมีการ นะครับเปิดจองวัตถุมงคลด้วยนะครับก็จะเป็นศูนย์จองด้วยครับนะ ผมเป็นศูนย์จองด้วยแล้วก็จะมาติดตามทุกพิธีงานเสกนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
พระมาสุรโคชยชยนาโควิรุฬหโค วิรูปะโค จันติมาลวินโทจเวนัตโย
ท่านสามารถพิมพ์ขอพรหลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคลได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ
จันทิวายโยจัปสุลหุ กุมาโลอัตระตะโก อัตระสมหาเท วา สิทธิตวา ปัสสะสโยอิสิโนสาวกาสัพพะจยรามโมภวันโตโน ชยธรรมโม จะสังโฆจะกาปโลจะสยปังเอเตนะสยเตเสนะสยโสทิภวันโตโน เอเตนะพุทธเตเสนะโห ตุโน สยมังคลัง สโยปิพุทธัสสะ มาตุ
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามช่องเซนต้าด้วยนะครับ
ปิมาตุปลาสโย
วันที่เก้าจะมีการไลฟ์สดพิธีพุทธภิเษกจงเจริญในวาระสุดท้ายนะครับก็จะมีการไลฟ์สด ให้ชมรับชมเช่นเดียวกันนะครับฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ วันที่เก้าจะมีพุทธภิเษกนะครับจงเจริญนะที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับแล้วก็วันที่สิบเนี่ยจะมีพิธีพุทธภิเษกนะครับ รุ่น เหนือดวงสมปรารถนาหลวงพ่อสุริยันนะครับที่ธรรมอุทยานนะครับฝากทุกท่านกดติดตามช่องด้วยนะครับ
ยังมารัสจะปาปิมาตุ ปลาสโย โพสยัง โพธิมันติปโมทิตาสยตัทธา อินทคณา ม สิโนสโย ภิพุทธัสสะ โต อายังมารัสจะปาปิมาตุปาสยโย อุโภสยังโพธิมันติปโมทิตา ยตถา เทว
วันนี้เป็นงานพุทธพุทธเอกรุ่นรวยแสนรวยนะครับเป็นเหรียญของอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ เป็นเหรียญพระศิวลีนะครับรุ่นรวยแสนรวยแล้วก็พระกิ่งรุ่นรวยแสนรวยเช่นเดียวกันครับ
อายังมารัสจะปาปิมาตุปาสยโย อุโภสยังโพธิมันติปโมทิตา ยตถาสุปนะ
ปลุกเสกอยู่ที่ธรรมอุทยานครับ
ต
ท่านรับชมจังหวัดไหนพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการไลฟ์สดนะครับ
โอกาสะโอกาสะปัจจุลาสังขาราสา นาคาปุนาสัพพร้อมทุกแห่งหินแก้วแต่งพิกร
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการไลฟ์สดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
แต่ก่อนสังสอนโลกโลกียังยอมบรันสุดยังยอมบรัน
ขอพรหลวงปู่ได้หน้าช่องเลยนะครับ
ยังยอมบรันเกียงในกองคุณบองมาตั้งแต่ก่อนกระทั่งเทพญาทรและคุณนาก็ได้ลาคนที่บริสุทธิ์กาตังเทพบุตรกาตังเทพดา กาตังพญาอินกาตังพญาพรหมกาตังพญายมรา กา พญาเวทกตัมพปัจเจกตัมภกัจจา มา ผู้หลายเรือแล้วนำเก่าไม่นี้สวาน้ำทิพย์น้ำทิพย์ไม่นี้สวาน้ำแก้วไหลเจ็บเจียวไหลเข้ามาหา คงคาหาแม่น้ำมีเลือลำกลัวแม่น้ำทั้งหลาย กูจะโผทำคำเป็นและคำตาย กูก็โพใดองค์สัพพัญญูจะไหวผู้โคคนโมคลาอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์พระตถาคตาตนเคยสนาฟังแพ้ ในทิศทั้งสี่ในสมภูทิเป สัพเพสัตตาสุขิตาโหตุปุญญาปุโภกยาปัญญาปะปู อิสังพงคังปัจจสตานุมาธรรมาอิสิลังมุลามุลังพุทธกังยังนามณีสวานามพุทธพิเศษนามณีสวานามเอกนิจการมังยิงนักหนาให้เขามีสภามาลาและดวงดอกนอกวันนั้นแม่นเสื้อผ้าและเงินคำให้เขามาฟังธรรมจำศีลกินทานในแจ้งจอดขอให้หอดพ่อแม่เฒ่าแก่กว่านั้นแม่ลูกภาษาอาจารย์กาตังคณาเสนาทั้งสี่เสนาทั้งแปดในแก่งคุ้มแห่งเท้าพญายังยอมปรารถนา
ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
หาคุณแม่นำให้มาใส่คำใส่สู้ ในคันธาสันดานถ้าลงวิมานภาษาอยากกะเที่ยวลืมเสียกะตังควันผัวเมียและลูกเต่าควันน้องเอาสู่ตำราพญายังโอทรงน้ำนี้เลยแล้วน้ำมันนี้เสวนำเกตแก้วจุฬามณีน้ำมันนี้เสวนามนางธรณีมีพี่เกตเก่าน้ำมันนี้เสวแม่นามพระพุทธเจ้าได้เข้ามาหา มัทยักษ์ขเขตยำในมนุษย์ก็ไม่นามนี้แล้วน้ำมันนี้บริสุทธิ์ทุกอย่างน้ำมันนี้อยู่สามบังหินน้ำมันนี้ว่าแม่น้ำพญายินน้ำมันนี้ว่าแม่น้ำพญาพรหมน้ำมันนี้ว่าแม่น้ำพญายมราชน้ำมันนี้ชื่อว่าน้ำกาบบัวไข่ ภายในมีพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าภายนอกมีเทพพระบุตรเทพพระดากับทั้งพญาจักรพรรดิราชตนเคยสละความแพ้ในสมผู้ให้ลือคิดก็ไม่ห้ามมันนี้แล้วโอ้สมเด็จพญาสังฆราชาราชคูวันอยู่ในห้องก็ไม่นามมันนี้แล้วห้องแห่งห้องศาลา ก็ไม่นามมันนี้แล้วโพธพญาขึ้นเศร้าเอ่ยของลาดบ้านเมืองก็ไม่นามมันนี้แล้วโพธขอเครื่องจังไรไหลหลากในมนุษย์ว่าพุทธแก้วแก้วเขานองงาเป็นของสังขยาของพุทธามาตั้งแต่ก่อนของคอยคูณโลเหล่าบอกคูณเป็นของพยศพ้นขึ้นมาแล้วเราโลคูณขึ้นมาเป็นเขาเป็นเท่าเราไรที่
ท่านใดอยากได้ตะกรุดบุหรี่เดี๋ยวทักหาบินในบ้านเขียวได้นะครับเดี๋ยวขากลับเนี่ย
เหมือนดังพระจันทร์เพ็ญใส่สองเหมือนดังพระที่สองใส่น้ำตามโบราณเด่นดันดาวพระเจ้าก็ว่าสีสี
ผมจะบูชาแล้วก็เอาติดไปไว้ให้ด้วยนะครับ
สีสีสิทธิ
นี่ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับผม
พิธี
อ่า
พุทธาภิเษกนะครับได้
ครับ
เสร็จสิ้นในเบื้องต้น ในลำดับนี้
เออโอเคโอเคอ๋อมีมีมีพระไหมพี่ อ่าโอเคได้ได้
เจ้าผมขอกราบอาราธนา หลวงปู่ไพฑูรย์ ประภาโสครับหลวงปู่ประคำทอง สมภารในวัด
เดี๋ยวเสร็จงานจะมีพิธีในการแจกวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มาลุวาคณาราม ได้เป็นโลงดับเทียนชัย ขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
สวัสดีครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีการนะครับผม เดี๋ยว นะครับสวัสดีคนดู หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการพิธีพุทธภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เหลือเดี๋ยวรอดูว่ามีลำดับการอะไรต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ